สวัสดีครับ กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ตากล้องอยากรู้อะไรถามมาเลยครับ
ครับ ก็อยากรู้ความรู้สึกที่จะไปคอนเสิร์ตภาคอีสานครับ ในเดือนหน้ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อย่าใช้คำว่าทัวร์คอนเสิร์ตเลยครับ
มีอยู่สองงานครับ
มีสองงานครับผม
ไปเปิดตัวดีกว่าครับ
ไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวครับผมไม่เปิดตัว ก็เดี๋ยวนี้เรามีที่สุรินทร์แล้วก็
อ่านคร
นครพนม
พนมครับ
อ่า
อ่า
นะครับรู้สึกผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าปกติแล้วจะเล่นอยู่เฉพาะภาคใต้มัน
ใต้
มันมันมันไม่ใช่ที่ของเรา มันไม่ใช่ที่ของเรารู้สึกนะความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ที่ของเราที่แบบเล่นแล้วแบบเออมีคนรู้จักแล้วก็ไปแถวนู้นไม่รู้ จะมีคนรู้จักน่าจะมีคนรู้จักแหละครับ แต่ว่าอาจจะไม่มากไม่มายแต่ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่นะครับผมอาจจะเป็นวงอื่นเนี่ยเขาอาจจะไปกันเบื่อแล้วนะครับวงอื่นอาจจะไปกันเบื่อแล้วแต่ว่าสำหรับวงกลมเนี่ยนานๆครั้งครับจะได้ไปนะครับ ต้องถามคนนี้ครับว่ารู้สึกยังไงที่ไปเล่น เราจะไปเล่นที่สุรินทร์แล้วก็นครพนมครับผมเดี๋ยวนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณเจมส์วงกลมครับ
ครับ รู้สึกเยี่ยมครับ
เยี่ยมนะ
เยี่ยม จริงๆเราเจอกันครับ
เอ้า
ที่ยังไม่จบอย่างนี้
ฮะโอเค เดี๋ยวเราเจอกัน เจอกันเด้อพี่น้อง
เอายาวยาวไป
เฮ้ย
เรื่อยเรื่อย
ตอนนี้ตอนนี้ภาษาอีสานนะ
สักสักคำ
เราผมได้แค่นี้
ได้แค่นี้นะ
ครับได้แค่นี้
เอาเชิญครับ
เชิญครับผมมาครับอ่า
เป็นแขกรับเชิญครับเมื่อกี้
แขกรับเชิญตื่นเต้นจริงๆครับผม
ครับ
วงอื่นอาจจะรู้สึกเฉยๆเพราะว่าเขาไปกันเบื่อแล้ว
ครับส่วนมากไปบ่อย
อ่านะครับวงภาคใต้ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตแบบแถวภาคนู้นก็เยอะกันนะครับแต่ว่าพวกเราวงกลมเนี่ยนานๆครั้งครับเนี่ยสุรินทร์นี่กับอ่านครพนมเนี่ยเป็นครั้งแรกครั้งแรก
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกับทุกๆครั้งที่เคยผ่านมานะครับ
มาก
มีนนะครับ ตอนนี้ดูจากน้องมีนก็รู้ครับว่าตั้งใจมากครับ หลับครับผมน้องมาร์ทด้วยครับ
ออกมารับเลย
อ่ามาร์ทก็ยังไม่พูด
ก็ไม่พูดครับ ครับ พูดสิครับ
ครับ แล้วก็ไปเฮ้ยวันที่สามเรามีกรุงเทพด้วย
อ่าครับ
อ่าวันที่สามเราเล่นกรุงเทพครับผม
แปด
ที่แฟลตคลองจันทน์อ่าครับตอนนี้ก็มีคนเปิดท้ายอยู่ด้านหลัง
ครับมีตลาดข้างหลังครับ
ไม่ใช่หมายถึงเปิดตู้เปิดประตู
ครับครับ
นะครับแล้วก็ อยู่กรุงเทพวันที่สามครับผมเนี่ยกะว่าจะขึ้นกรุงเทพวันที่สอง
ครับ
ครับไปเที่ยวกันสักหนึ่งวันแล้วก็หลังจากเล่นเสร็จก็มีว่างก็อยู่ต่ออีกสักสองสามวัน เที่ยวกันไปฝาก
อยู่อยู่ต่อทำไมครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ต่อเพื่อไป ฝากเพลงฝากอ่านู่นนี่นั่นครับผมเพื่อที่จะได้ทั่วถึงนะ
อ่าครับ
วงเพลงเนาะ
ครับ เผื่อจะได้มีงานกันต่ออีก
วงเพลง
แถวๆนู้นนะครับ
อืมเยอะ
เพราะว่าผมว่าพี่น้องชาวภาคใต้ก็น่าจะ แบบเบื่อเบื่อขี้หน้ากันแล้ว
อืม
เบื่อไหมครับ
ผมมีอะไรมามาฝากเลยครับ
อะไรครับ
อ่าครับทุยครับ
โอ้
เห็นไหมครับ
โอ้คิดคิดได้ไงครับ
เห็นไหมครับ
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
เห็นไหมครับ
ออกมารับเลย เอามาเงียบ
มาก็ยังไม่พูดเหมือนเดิมเลยครับครับ
เดี๋ยวผมลอง
ครับตุ๊กตาครับผมตุ๊กตาครับเล่นที่เกาะสมุยครับตุ๊กตาสี่ตัวครับผม นี่ครับนี่ครับอันนี้นี่น่าจะผ่านศึกมาแล้วด้วย
ครับเขาน่าจะเป็นพระนะครับ
อะไรครับ
ครับผ่านศึกมาแล้ว
ตึกโป๊ะ
อ่าเงียบอีกแล้วครับ
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะเฮ้ยนู่นเขากำลังหากันอยู่เลย
ท่าน เฮ้ยเต็มเลยสิ
แค่นี้ก่อนดีกว่าไหมมันจะยาวไปเดี๋ยวแล้วมันจะน่าเบื่อ
ครับ มีอะไรถามอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว
มีอะไรไหม
ก็ ที่อยากจะถามตอนนี้ก็คือเรื่อง เอ็ม วี ครับถึงไหนแล้ว เอ็ม วี เอ็มวีครับ
อ๋อ เอ็มวี
อ๋อครับ
เอ็ม วี
อ๋อยังไม่ถึงอ๋อเฮ้ยถึงเฮ้ยไม่รู้
อ่าตอนนี้ เอ็มวีพวกเราวงกลม
อีปลอยตัวจ้าตัวรือนี่ครับ
อ่า เอ็ม วี ของพวกเราวงกลมก็
ปล่อยไปแล้วสองครับ
ปล่อยไปแล้วสองสองละอ๋อสองครับผม
สองสอง
สามกำลัง
สองครับแล้วก็
มาครับ
สามก็กำลังมาตอนนี้ถ่ายซิงค์ไปเรียบร้อยแล้ว ทุกเพลงครับแต่ว่าเพลงที่มีละครเนี่ยต้องดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไร
แต่อาจจะไม่มีเลย
นะครับ ต้องดูกันแล้วก็ตอนนี้ปล่อยไปแล้วก็ติดตามกันได้ที่เฟซของ ที เอ็ม จี
ครับ
Record แล้วก็ เอ ทู Home
ครับ
อ่า ติดตามมาที่ตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าข่าวสารแล้วก็ ตัดต่อ เอ็ม วี เนี่ยน่าจะอยู่ที่ตรงนั้นเพราะว่าพวกเราอาจจะทำงานกันแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้ว่า เอ็ม วี ปล่อยตอนไหนอาจจะยังไม่ได้ อ่าบอกในเฟซแต่ว่าถ้าติดตามอ่ะ ที เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันจบเลย
ครับ
อ่าจบทีเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นศิลปินเบอร์ไหนของ ที เอ็ม จี ก็จะได้รับรู้กันหมดนะครับพวกเราวงกลมอาจจะทำงานกันแล้วอาจจะ ไม่ได้รู้ตรงนี้ไม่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 ได้มีอ่าอ่าส่วนร่วมในตรงนี้ในการตัดต่อ เอ็ม วี นะครับยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าน่าจะ
อ่าฮะ
เร็วๆนี้น่าจะได้อ่าดู เอ็ม วี เพลงที่สามกันและสี่ห้าหกตามมาเร็วๆก็ติดตามกันแล้วกันนะครับผม
ครับ
เอาเป็นว่า ไปกันแล้วนะ
ครับให้เจมส์กล่าวลาเล็กๆน้อยๆครับ
เจมส์เจมส์ครับผมเจมส์กล่าวลาครับผม
ดิสนีย์เพียวเลย กินดีอร่อยจัง โอเค บ๊ายบายไปเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ